สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ เราไม่ได้มาไลฟ์สดกัน ตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหม เลยวันศุกร์ติดงานนะครับก็เลยไม่ได้มาไลฟ์สดก็เลยขออภัยด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เลยมาไลฟ์ดึกไลฟ์เย็นเลยนะจ๊ะ ปกตินี่เริ่มอันนี้เริ่มกลับบ้านเร็วแล้วเนี่ยเมื่อก่อนกลับดึกมากเลยนะทุกวันนี้ต้องพกร่มไปด้วยนะครับไปไหนมาไหนต้องพกร่มด้วยนะนี่เราคุยกับใครจะเนี่ยไม่เป็นไรดูย้อนหลังก็ได้เห็นกันนี่ พกร่มด้วยนะจ๊ะพกร่มด้วยเพราะว่าช่วงนี้ ฝนฟ้าอากาศไทยมันแปลกๆนะฮะคือจะตกก็ตกจะไม่ตกก็ไม่ตกนะฮะแล้วก็อยู่ๆอยากตกก็ตกมาเลยนะครับบางทีก็แปลกๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะก็เพื่อนๆใครไปไหนก็พกร่มไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เรามาไลฟ์สดกันสักแป๊บหนึ่งสักชั่วครู่หนึ่งเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะครับคือมากินข้าวเฉยๆแล้วก็มาทักทายเพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเริ่มเอือมระอาและกับการมาดูไลฟ์สดที่มันไม่มีหมาแมวนะครับก็เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์แบบสั้นๆคร่าวๆแล้วกันเออวันนี้ไม่มีหมาแมวแต่ว่ามีไก่นะฮะมีไก่เพื่อนๆก็พอทดแทนกันได้หรือเปล่า พอแบบให้อภัยกันได้หรือเปล่าไม่มีหมาแมวแต่มีไก่ได้ไหม แต่ไม่ใช่ไก่เป็นๆนะไก่ที่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ หมาแมวไม่มีมีไก่นะฮะมีไก่กระตากกระตากนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่กระตากแล้วนะฮะ นี่เป็นไก่ เอ่อ ข้าวมันไก่ เมนูนะฮะผมเป็นคนไม่กินเลือดนะ ไม่กินเลือดเหม็นว่ะ เออคนไม่ไม่กินเลือดแต่ว่าพอมันแช่มันซื้อมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วไง ซื้อมากลางวันแล้วกลิ่นเลือดมันแรงอ่ะ คือถามว่ากินไหมคือไม่กินแล้วก็เคยลองแล้วนะฮะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ถูกปากเท่าไหร่นะครับมันไม่ชอบผมไม่ชอบเครื่องในนะ ไม่ชอบกินเครื่องในพวกแบบว่าตับไตไส้พุงไม่กินนะฮะกินแต่เนื้อหนังมังสานะฮะแล้วก็ไม่กินหนังด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเลี่ยนนะฮะเรื่องมากไหมเรื่องมากแหละนะฮะแต่ว่าแต่ก็ปากเรานะปากเราปากเราเราไม่ชอบอะไรเราก็ไม่ต้องเอานะจ๊ะแต่บอกเขาไม่ทันเพราะมันสำเร็จรูปมาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะควักควักเลือกเลือดตัวเองมาให้อุ้ยอะไรเป็นลิ้นเป็นอะไรวะเนี่ย น้ำจิ้มไก่ ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีที่เข้ามานะครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะหมาแมวไม่มีมีแต่ไก่นะฮะ ก็สวัสดีนะครับใครกำลังติดฝนกลับบ้านไม่ได้เลยต้องจำใจที่จะต้องมาดูไลฟ์สดผมหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เส้นบางนาตราดได้ทำการตกลงไปตอนช่วงห้าโมงแล้วนะครับฝนเนี่ยตกตอนตอนช่วงห้าโมงแล้วนะแต่ว่าก็หยุดตกไปไม่รู้ว่าตอนนี้ตกหรือเปล่าแต่ว่า ฟ้ามืดมากฟ้ามืดมากน่าจะยังไม่ตกนะฮะแต่ว่าน่าจะไม่ช้าก็เร็วน่าจะประมาณหกโมงหกโมงครึ่งน่าจะเริ่มตกแล้วก็ตกเวลาที่ผมกลับบ้านอะนะครับประมาณนั้นแหละผมลงไลฟ์ตอนไหนนะน่าจะตกตอนนั้นแหละนะฮะ ก็ใครจะกลับบ้านตอนนี้ก็พกร่มไปด้วยนะจ๊ะพกร่มไปด้วยนะจ๊ะกางตั้งแต่ที่ทำงานเลยตั้งแต่ยังไม่ออกจากที่ทำงานนะกางไปเลยนะครับ ให้ทายกล่องเท่าไหร่อันเนี้ย กล่องเท่าไหร่เอ่ย นี่ไก่เน้นๆให้ทายว่ากล่องเท่าไหร่ เออเล่นๆกันหน่อยเถอะนะฮะมันไม่มีใครมาคุยด้วยนะฮะวันนี้ ขอแค่อย่างเดียวนะฮะขอให้ไม่เม้นโล่งก็พอฮะคือคนดูโล่งไม่เท่าไหร่แต่ว่าเม้นโล่งมันจะเศร้านะฮะเพราะว่าคนที่เข้ามาดูย้อนหลังเนี่ยเขาจะสงสัยว่าไอ้เราคุยกับใครนะฮะ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาเม้นเนี่ยย้อนหลังเขาจะได้มาดูได้ว่าแบบว่าอ๋อไอ้นี่มันคุยกับคนในไลฟ์สดนี่เองมันไม่ได้บ้าอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ถือว่าถ้าสงสารกันก็เม้นกันหน่อยก็ได้นะฮะ เม้นว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วก็ไปก็ได้นะฮะยังดีกว่าไม่พิมพ์เลยนะจ๊ะ ขอหน่อยขอหน่อยนะฮะอุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับพี่ตำรวจชายแดนไทยนะฮะทาง YouTube นะฮะเราเจอกันอีกแล้วนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับผมกินข้าวมันไก่ได้ปะเนี่ย โดนจับปะเนี่ยฮะคุณตำรวจฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะพี่ฮะ คือผมขอบคุณจริงๆนะฮะคือถ้าไม่มีพี่เม้นเนี่ยก็คือมันจะโล่งมากๆเลยตอนนี้ ตอนนี้มันจะโล่งมากๆเลยนะฮะ คือเม้นทาง Facebook ตอนนี้คือโล่งมากเลยนะฮะตอนนี้มีเม้นทาง YouTube นะฮะที่ยังพอมีพิมพ์มาอยู่คนหนึ่งนะฮะ เขตตากเขตตาก คืออ๋อพี่เป็นตำรวจอยู่ตากเหรอฮะหรือว่าอะไรฮะ ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือเปล่าครับยังไงขอบคุณที่รับใช้ชาตินะครับพี่ตำรวจครับ ก็ผ่อนคลายนะเจอเรื่องเครียดกับประชาชนมาแล้วนะฮะเราก็มาเครียดกับผมต่ออีกคนนึงก็ได้นะฮะ นะเครียดกับประชาชนพอแล้วนะฮะมาเครียดกับผมต่อก็ได้นะฮะ อุ้ยสวัสดีนะครับสวัสดีเหมือนกันนะครับทาง Facebook นะ สวัสดีนะครับขอบคุณมากเลยที่เข้ามาพิมพ์นะฮะก็วันนี้ไม่มีอะไรแต่แค่มาเรียกร้อง กำลังใจเฉยๆนะฮะข้าวมันไก่ของแซ่บใช่ คอเลสเตอรอลเยอะด้วยนะฮะเหมาะแก่การแบบเพิ่มน้ำหนักใครที่สนใจอยากเพิ่มน้ำหนักต้องกินข้าวมันไก่เพราะว่าไอตัวไก่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยอ้วนหรอกแต่ที่มันอ้วนเนี่ยคือข้าวมันข้าวมันมันอ้วนนะฮะก็แนะนำว่าใครใครอยากเพิ่มน้ำหนักก็กินเอ่อกินเพิ่มข้าวเยอะๆนะจ๊ะ นั่งเล่นว่างๆครับโอเคครับยังไงก็ สู้ๆตั้งใจทำงานนะฮะพี่ตำรวจฮะเออที่ตากคือฝนตกไหมฮะที่ตากฝนตกไหมฮะตอนนี้ช่วงนี้ มีเพื่อนๆคนไหนดูไลฟ์สดอยู่แล้วฝนตกไหมครับ ตอนนี้ที่กรุงเทพบางนาเนี่ยท้องมืดแล้วนะท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วนะก็ มีตกไปช่วงตอนห้าโมงนะฮะตอนห้าโมงตกไปแล้วแล้วก็หยุดไปตอนนี้น่าจะ เริ่มกำลังไปเจรจากับข้างบนแหละน่าจะแบบว่าเดี๋ยวกูจะปล่อยให้มันตกอีกรอบนึงตอนที่คนเลิกงานนะอะไรพวกเนี้ยผมว่านะเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวมันจะตกอีกรอบนึงหกโมงผมว่านะ ใครจะตักเอ้ยใคร ใครจะกลับบ้านก็รีบกลับนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวฝนอาจจะตกนะรถติดได้นะครับ ยามเย็นนี้จะออกไปซื้อกับข้าวตลาดวันนัดวันนี้ครับ สรุปพี่เป็นยามหรือว่าพี่เป็นตำรวจฮะ แฮ่ขอโทษ ถ้ามุกไม่ถูกใจขอโทษนะด้วยนะฮะ หรือว่ามันคุยคนเดียวมันก็มันก็ต้องนิดหน่อยมันก็ต้องนิดหน่อยอะไรเล่นได้เราก็จะเล่นไปนะฮะ ตลาดนัดฝนตกไหมฮะ ฝนตกไหมครับตลาดนัดที่ตากฝนตกไหมเพื่อนๆชาวตากเขาเผื่อใครบางคนดูจะได้รู้ไงจะได้หลีกเลี่ยงตลาดไปนะฮะยังไงก็คุณตำรวจก็พกร่มไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับหาดใหญ่ตกค่ะทาง Facebook พิมพ์มานะครับหาดใหญ่ตกโอเคครับตกหนักไหมที่หาดใหญ่ที่กรุงเทพมันตกแบบปล่อยๆอ่ะบางทีก็ตกปล่อยๆตอนเช้าตกปล่อยๆนะฮะแต่ว่า บางเวลาก็ตกหนักนะไม่รู้ว่าบางทีมันอยากหนักมันก็หนักบางทีอยากเบาก็เบาบางทีท้องฟ้ามืดอย่างเดียวไม่ตกก็มีนะฮะคุณเม่นมอร์นิ่งนะครับเพิ่งตื่นนะฮะแต่อากาศน่านอนขนาดนี้ตอนเช้าผมว่าจะตื่นเก้าโมงยังตื่นไม่ไหวเลยเลื่อนนาฬิกาปลุกเป็นตื่นเก้าโมงสี่สิบอะอากาศดีมากนะฮะ สวัสดีจ้ะแอสสวัสดีนะครับพี่เซนนะฮะวันนี้มากินข้าวมันไก่ แน่นๆโชว์ไปนะฮะก่อนลงไลฟ์นะฮะช่วงนี้ยังไม่มีไปไลฟ์สดข้างนอกนะจ๊ะ พี่เซนกับคุณเม่น ฝนตกหรือเปล่าแถวนั้นแถวบ้านฮะ ชายแดนไทยอยู่ริมเขตไทยในหมู่บ้านอืม อืมเป็นไงฮะช่วงนี้บ้านเมืองสงบสุขไหมฮะแถวนั้น ถือว่าสงบสุขไหมถือว่าแบบงานหนักไหมฮะคุณตำรวจฮะ ช่วงนี้งานหนักไหมฮะช่วงนี้ที่กรุงเทพนี่ก็อะไรก็ไม่รู้ฮะโหนกระแสแต่ละวันนะฮะลาพันเซลอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้สงบสุขหรือเปล่านะฮะเห็นข่าวล่าสุดก็ตบตีกันโอ้โห แต่ละข่าวนะฮะ สวัสดีค่ะหายไปไหนมาคะพอดีว่าวันปกติผมจะไลฟ์สดอาทิตย์หนึ่งสามวันเนาะแต่ว่าศุกร์ที่แล้วติดทำงานมาก็เลยไม่ได้ทำงานเอ้ยก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะครับผมนะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ไลฟ์อยู่แล้วนะครับเป็นวันพักผ่อนนะก็เลยมาไลฟ์วันจันทร์วันเดียววันเดียวนะครับนะ แล้วก็พรุ่งนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์นะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไปงานข้างนอกนะครับแน่นอนนะคุณแม่ไม่ต้องไปพิมพ์นะในในคอมเมนต์นะฮะมาบอกกันคร่าวๆตรงนี้เลยว่าพรุ่งนี้ผมไม่ได้ไลฟ์แน่นอนนะครับพรุ่งนี้ไปงานที่สยามพารากอนนะฮะ วันก่อนนั่งรอต้องนานอุ้ยพี่พิมพันธ์ขอโทษด้วยนะครับปกติผมน่าจะไลฟ์ประมาณถ้าเอาชัวร์ๆนะวันจันทร์เนี่ยน่าจะชัวร์นะครับวันจันทร์ชัวร์ส่วนวันที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยชัวร์นะฮะแล้วแต่เวลาที่อยากไลฟ์นะครับ แต่ส่วนมากอะเวลาไลฟ์คือประมาณห้าโมงถึงหกโมง แล้วก็ประมาณนี้นะประมาณอยู่ในช่วงประมาณนี้ถ้าเกิดว่าห้าโมงหกโมงเลยหกโมงไปแล้วผมยังไม่ไลฟ์ก็แสดงว่าผมไม่ได้ไลฟ์แล้วนะครับไม่ต้องรอแล้วนะ ส่วนก่อนหน้านั้นก็ก่อนห้าโมงจะไลฟ์หรือเปล่านั้นเป็นปาฏิหาริย์นะครับว่าผมจะไลฟ์หรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้าจะห้าโมงผมจะติดลีลาอยู่นะฮะก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับถ้าเจอก็อาจจะเป็นปาฏิหาริย์นะครับ ปทุมตกไปหน่อยหน่อยนึงแล้วครับอ๋อก็เหมือนกับเหมือนบางนาแหละน่าจะพัดมาจากปทุมนะฮะปทุมน่าจะพัดมาบางนาหรือไม่ก็บางนาพัดไปปทุมนะครับน่าอร่อยเย็นนี้ยังไม่รู้เลยว่ากินอะไรดี ตอนกลางวันผมกินข้าวหน้าเป็ดตอนเย็นผมกินข้าวมันไก่พี่เซนเอาไปเลือกเลยสองอย่างว่าพี่เซนอยากกินอะไรนะฮะข้าวมันไก่หรือข้าวหน้าเป็ดนะฮะ ตกไปปล่อยนิดนึงแต่ว่าครึ้มทั้งวันอยู่แถวไหนฮะพี่เซนสุพรรณหรือเปล่าอยู่สุพรรณบุรีหรือเปล่า ยังไม่สนุกรอค่อยว่าแดด ถอนออกจากดินไทยในใจอยากไปทำ ทำนาใหม่ครับ คือคือถามผมหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือถามผมหรือเปล่าฮะอยากไปทำนาใหม่ครับคือ ก็ต้องบอกว่าที่บ้านผมทำนานะที่บ้านที่อยุธยานะครับบ้านอยุธยาทำนาเพราะว่ามีไร่เป็นนา เป็นคันนาไว้แต่ว่า ถามว่าอยากไปทำนาไหมผมพูดเลยนะว่า ผมชอบชีวิตต่างจังหวัดแบบ slow life แบบ ผมชอบปั่นจักรยานอ่ะเพิ่งเพิ่งมีจักรยานได้สองสามวันเพิ่งเอากลับมาจากต่างจังหวัดปั่นจักรยานดูในหมู่บ้านอ่ะดูแบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรซื้อนะแต่ชอบปั่นแบบปั่นเล่นแล้วก็ดูคนในคนในหมู่บ้านเขานั่งกินนอนกินอะไรพวกนี้คุยกันอะไรผมชอบนะผมรู้สึกว่าดูแล้วมันรู้สึกว่าอิจฉาแบบชีวิตเขาดูแบบ ดูสบาย slow life อ่ะแบบเป็นอะไรที่อิจฉาแต่ว่าเขาก็เกษียณมาแล้วแหละก่อนที่จะเกษียณก็คงจะลำบากมา ก็ชอบเรียกว่าชอบวิถีชีวิตต่างจังหวัดดีกว่าแล้วก็ชอบวิถีชีวิตแบบคนเฒ่าคนแก่ที่แบบเขาเกษียณมาแล้วเขาแบบหยุดเฉยๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่น่าอิจฉานะฮะ อยู่แถวไหนคะตอนนี้ผมอยู่แถวบางนาฮะบางนาตราดนะฮะแถวเมกะบางนานะครับก็ใครที่อยู่แถวนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าท้องฟ้าครึ้มแล้วแล้วก็มีฝนตกตอนช่วงห้าโมงนะครับผมนะแล้วก็หาดใหญ่ฝนตกด้วยนะครับหาดใหญ่ฝนตกตากก็ฝนตกนะฮะมีเพื่อนๆทาง Facebook กับ YouTube พิมพ์มานะครับกำลังจะสั่งอาหารพอดีน้องเข้ามาอุ้ยขอบคุณมากเลยพี่พี่พิมพันธ์นะพี่พิมพันธ์ไปสั่งอาหารก่อนก็ได้แล้วมากินด้วยกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมกินหมดผมลงแล้วนะฮะพอดีว่าเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านเดี๋ยวหนีฝนไม่ทันนะครับหนีฝนไม่ทัน กินข้าวอะไรพี่พิมพันธ์ แนะนำแนะนำข้าวแนะนำข้าวให้พี่เซนหน่อยพี่เซนยังหาข้าวไม่ได้เลยนะฮะไม่รู้จะกินอะไรดีนะฮะ วันอาทิตย์จะไปเซ็นทรัลบางนาอุ้ยไม่เจอกันไม่เจอกันอุ้ยเฉยๆอุ้ยเฉยๆไม่เจอกันนะเพราะว่า บ้านผมเนี่ยอยู่ลาดกระบังนะฮะแต่ว่าทำงานบางนาเพราะฉะนั้นไม่ได้เที่ยวเซ็นทรัลบางนาแน่นอน ที่ที่จะพบเจอผมได้บ่อยที่สุดก็คือ ซีคอนศรีนครินทร์ไปบ่อยมากเพราะไปตั้งแต่เด็กนะฮะ จะเจอได้บ่อยมากๆคือซีคอนศรีนครินทร์นะฮะแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยไปแล้วนะฮะแต่ว่าถามว่าเป็นห้างที่ไปบ่อยที่สุดก็เป็นซีคอนศรีนครินทร์แต่ถ้าใกล้บ้านสุดก็เป็นโรบินสันลาดกระบังหรือว่าพาซิโอนะฮะลาดกระบัง อืม ข้าวมันไก่มันเด็ดเพราะน้ำจิ้มจริงๆนะ ตัวไก่ก็อร่อยแต่ว่าตัวไก่อ่ะมันต้องแบบ ต้องไม่แห้งมากแต่ถ้าแห้งอ่ะมีน้ำจิ้มช่วยนี่คืออร่อยมาก อืม เมื่อก่อนชอบกินข้าวมันไก่ทอดนะแต่ว่า พอกินไปเยอะแล้วรู้สึกมันเลี่ยนอ่ะพอกินอันเนี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็อร่อยแต่ว่ามันมันไม่ขนาดนั้น เฮ้ยอร่อยอร่อยมากพูดผิดพูดผิดมันสมองเบลอ ข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่าพี่พิมพันธ์แนะนำเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะฮะกินตอนนี้เหรอปกติข้าวเหนียวหมูปิ้งเขากินตอนเช้านะฮะไม่เป็นไรกินตอนไหนก็ได้มันอาหารบ้านเราอยู่แล้วนะฮะผมก็กินตอนไหนอยากกินตอนไหนก็กินตอนนั้นนะฮะ นี่มันจะอิ่มเหรอฮะพี่พิมพันธ์กินตอนกลางคืน มันจะอิ่มหรือแต่กินข้าวเหนียวตอนกลางคืนท้องมันจะย่อยหรือเปล่าจ๊ะ พี่ไปทำหน้ามาค่ะอุ้ยทำอะไรทำส่วนไหนเอ่ยตอนนี้สวยเลยดิเชงก็เดะเลยอะดิ นะฮะ มีอะไรแนะนำไหมถ้าผมต้องไปทำหน้าสักจุดหนึ่งพี่พิมพันธ์แนะนำให้ผมไปทำอะไร มีคนเคยบอกว่าอยากให้ผมไปทำตาสองชั้นเพราะตอนนี้มีตาชั้นเดียว เขาบอกว่าถ้าทำตาสองชั้นจะเช้งกระเดะมากแต่ว่า ก็ฟังไว้เฉยๆแต่ไม่ทำหรอกนะฮะกลัวกลัวหมอนะฮะ อากาศชวนง่วงนอนนะฮะพี่เซนกินข้าวก่อนค่อยนอนนะจ๊ะกินข้าวก่อนค่อยนอนนะจ๊ะอย่าเพิ่งรีบนอนนะจ๊ะ เมื่อตื่นขึ้นมาจะไม่มีข้าวกินแล้วนะครับเวลานี้นะครับ เฮ้ยสิบห้านาทีแล้วทดเวลาบาดเจ็บสักห้านาทีเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีคนเข้ามานะฮะทดเวลาห้านาทีกำลังดีนะจ๊ะ เดี๋ยวรีบกินก่อนเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเดี๋ยวกลับไม่ทัน ใช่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 อ๋อผมควรทำตาสองชั้นเหรอฮะพี่พิมพันธ์นะ เนี่ยผมตาชั้นเดียวแต่เมื่อก่อนตอนเด็กๆผมตาสองชั้นนะ อยากเปิดรูปให้ดูมากเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมเอารูปมาเปิดให้ดูแต่พอโตขึ้นมาตามันหดเหลือชั้นเดียวนะฮะ มีส่วนเดียวอ่ะพี่พิมพันธ์มีอยากให้ทำอะไรเพิ่มไหม ฉีดไหมฉีดหน้าลดกรามมีลดกรามไหมต้องฉีดไหม อืม เออพี่พิมพันธ์เขาบอกว่าไปทำหน้ามาห้ามกินห้ามกินพวกของทอดของมันนี่ ใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ป่ะเขาบอกว่าห้ามห้ามกินพวกของทอดของมันเนี่ยหรือว่ากินอะไรห้ามกินอะไรสักอย่างนี่แหละ ใช่ไหม ยังไงก็กินระวังด้วยนะจ๊ะพี่พิมพันธ์จ๊ะเดี๋ยวต้องไปแก้ใหม่นะจ๊ะ ลงไลฟ์ตอนไหนครับตอนที่ข้าวมันไก่หมดนะฮะก็ตอนนี้เหลืออีกสามชิ้นสามชิ้นสุดท้ายนะฮะน่าจะไม่เกินห้าสิบ ห้าโมงห้าสิบนะฮะเดี๋ยวลงไลฟ์ละ กินจนหมด น้ำจิ้มไก่คือชูโรงจริง เฮ้ยเพื่อนๆ ใครชอบมาร์กหน้าไหมไหนๆก็แบบผมซื้อมามันไม่มีอะไรจะคุยนะฮะ ใครชอบมาร์กหน้าไหมแนะนำว่าที่ปินปินโยกินคำเดียวหมดไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวนะ <laughs> ข้าวมันไก่นะฮะกินเข้าไปสำลักออกมาเป็นไก่ป๊อกๆเลยนะฮะ มันสำลักออกมาเป็นไก่ได้เลยนะฮะพี่ปินปินโยฮะ อันนี้ไม่ไม่ใช่ของเล่นๆนะฮะเข้าไปเขาว่าออกมาเป็นไข่เลยนะฮะ มาเที่ยวสระบุรีไหมมีงานมหกรรมอาหารอุ้ยอยากกินอ่ะอยากทำรายการ อยากทำรายการอาหารมากกว่าแล้วอ่ะตอนนี้นะฮะรู้สึกว่ากินแล้วมีความสุขมากเลยนะฮะ แต่มันสระบุรีอุ้ยขอโทษขอโทษ มีความสุขเกินไงมันก็เลยออกมาเป็นอารมณ์นะฮะ ไม่มีอามีแต่ลมนะฮะ แนะนำแผ่นมาร์กหน้าผมเพิ่งไปซื้อมาในวัดสัน เป็นแผ่นมาร์กหน้าของอันนี้นะครับเป็นแผ่นของ เอ่อยี่ห้ออะไรวะบาโนบากินะฮะ ผมใช้เป็นของยี่ห้อนี้นะเผื่อใครแบบว่าอยากใช้แผ่นมาร์กหน้าตามนะก็ไปซื้อมาได้นะครับเพราะว่าแผ่นมาร์กหน้านี้ผมใช้อยู่นะฮะ แต่ไม่ค่อยใช้แล้วหลังๆใช้เป็นไอ้ที่ทาตอนคืนเป็น sleeping mask แทนนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบอยากแบบ ต้องออกงานเนี่ยแล้วแล้วหน้าโทรมมากลองใช้เป็นบาโนบากิได้นะฮะมีหลายสีนะแต่ผมเลือกเป็นสีเทามามันช่วยในเรื่องของการแบบดูแลผิวที่พักผ่อนไม่พอนะฮะเพราะว่าผมนอนดึกช่วงนี้นอนดึกนะฮะแล้วก็ตื่นเช้ามันก็เลยอาจจะผิวอาจจะดูแบบโทรมๆก็เลยต้องใช้อันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ไปถ่ายงานข้างนอกนะ ก็เลยมาแนะนำเฉยๆนะฮะมาคั่นเวลาเฉยคุณบิวสวัสดีนะจ๊ะไม่เจอกันต้องนานเลยนะจ๊ะเป็นไงทำงานเป็นไงบ้างจ๊ะ หายเงียบไปเลยนะจ๊ะ งานกำลังไปได้ดีหรือเปล่าข้าวที่มันไก่หรือว่าก็เหมือนไข่ที่มันแตกอะไรอ่ะ ข้าวที่มันไก่ก็เหมือนไข่ที่มันแตกอะไรอ่ะ คือคือมันช่วยอะไรในการดำเนินชีวิตฮะในเรื่องของไข่ที่มันแตกฮะคือสอนเราในเรื่องอะไรฮะคุณวิวช่วยขยายความได้หรือเปล่าฮะ วันนี้จะออกไหมคะถ้าดันเข้ามาลึกมันก็จะออกอะฮะพี่พินโยฮะรอบที่แล้วมันดันลึกไปหน่อยนะฮะ รอบนี้เราจะตื้นๆเพราะเราเริ่มมีประสบการณ์แล้วเราจะดันไม่ลึกนะฮะ ตักออก ไม่ออกนะฮะไม่ออก อืมจะหมดเวลาแล้ว พี่พิมโยจ๊ะวันนี้ฝนตกเปล่า ฝนตกหรือเปล่าฮะแถวที่ทำงานฝนตกหรือเปล่า ใครฝนตกกำลังกลับบ้านก็เดินทางกลับบ้านกันดีๆนะครับแล้วก็ก่อนลงไลฟ์ขอฝากสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ กินเสร็จแล้วเหรอคะเหลือสองชิ้นนะพี่พิมพานะอีกสองชิ้นสุดท้ายจบแล้วหมดแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่เก่งเลยนี่คุณพินโยฮะมาดูช่องพีชอีกแหละหรือเปล่าฮะ พี่พินโยฮะผมว่าพี่พินโยน่าจะเข้าผิดช่องนะฮะ ถ้าพี่พินโยอยากกินแบบ กินเก่งตะกะตะกามนะฮะคุณพินโยต้องไปดูช่องพีชอีกแหละนะครับไม่ใช่ดูช่องรายการสัตว์นะครับผมยัดไม่ได้นะ <laughs> ผมยัดไม่ได้นะผมคอไม่ลึกพอนะฮะ กำลังปล่อยๆอ่าตอนนี้กำลังเดินเล่นอยู่ท่ามกลางสายฝนหรือเปล่าฮะเดินเป็นพระเอกหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงก็หลบเข้าบ้านแล้วก็ระวังฝนไม่สบายด้วยนะจ๊ะ ฝนตกก็เย็นดี ก็อย่าให้มันตกหนักแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันจะเย็นไปตลอดนะฮะเย็นจนท่วมเลยนะฮะไปไหนต่อแล้วคะก็จะกลับบ้านนะครับกลับบ้านไปพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานนะครับมีงานก็ไปเตรียมตัวนะครับ ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาแล้วก็เลิกงานเร็วหรือว่าจะมาไลฟ์แต่ถ้าเกิดไม่มีก็อาจจะไม่ได้เจอกันนะครับ แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าไม่ต้องรอนะฮะ แต่ก็เปิดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนไว้นะครับเผื่อแบบไลฟ์สดจะได้รู้นะครับว่าไลฟ์ตอนไหนนะฮะ หมดแล้ว อิ่มเรียบร้อย ข้าวมันไก่เฮียตอหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันตอไหนนะ ไม่รู้เหมือนกันมีร้านเดียวในตลาดนะผมก็ซื้อมานะเฮียไหนไม่รู้อ่ะขอให้เป็นข้าวมันไก่ก็ซื้อมาหมดนะฮะ ไม่ได้ดูแม้กระทั่งหน้าเฮียเลยนะครับนะผมดูแต่หน้าไก่อย่างเดียวนะฮะว่าไก่มันน่ากินหรือเปล่านะฮะ อยู่กับใครคะเนี่ยอยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวครับผมตอนนี้นะเพราะว่าคนอื่นเขาเริ่มกลับบ้านกลับช่องกันไปหมดแล้วนะครับโอเคก็เกินเวลามาหน่อยแล้ว เด้งมาหาพี่เลยค่ะ หมูเด้ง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 นะเมื่อก่อนเด้งบ่อยแต่ว่าพอหมูเด้งแบบกระแส drop ก็ก็เริ่มก็เริ่มไม่เด้งแล้วนะฮะ หลังเริ่มเคสแล้วนะไลฟ์กินอีกหรอไม่ใช่ครับเป็น เป็นไลฟ์ไลฟ์ไปหาสัตว์บ้างครั้งหน้าพี่พินโยอาจจะไม่ดูไม่ทันนะถ้าพี่พินโยเข้ามาตอนที่ มีงานอีเวนต์เกี่ยวกับสัตว์เนี่ยพี่พินโยเข้ามาแล้วไม่ต้องบอกให้ผมไปหาอะไรกินนะพี่พินโย ผมไปไลฟ์งานสัตว์นะฮะปกติไลฟ์งานสัตว์นะฮะไม่ต้องบอกให้ผมไปกินอาหารแย่งอาหารหมาแมวนะฮะพี่พินโยฮะแต่มีแต่มีแต่มีก่อนหน้านี้ไปงานไลฟ์สดงานสัตว์ผมก็กินอาหารหมาแมวนะถ้าอยากดูรอดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมีงานงานสัตว์งานไหนเดี๋ยวผมชวนเดี๋ยวผมชวนไปนะฮะ ชวนไปด้วยเห็นชอบกินดีนักก็มากินด้วยกันเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวรีบกลับบ้านแล้วนะฮะจะหกโมงแล้วนะครับก่อนกลับบ้านผมขอฝากอะไรนิดหน่อยนะครับก็เป็นคลิปนี้ คลิปเกรดเดนสุนัขตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสุนัขตัวใหญ่ที่สุดในโลกตัวนี้เพิ่งลงไปนะครับเป็นเพจ original ลงไปสามช่องทางเหมือนกัน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเผื่อใครแบบดราม่านะเผื่อใครดราม่าดูไลฟ์สดอยู่ดราม่านะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเกรดเดนสุนัขตัวใหญ่ที่สุดในโลกผมต้องยอมรับจริงๆว่า เขียนชื่อคลิปผิดแล้วก็มันแก้ไม่ได้แล้วนะครับจริงๆเกรดเดนมันเป็นสุนัขที่เรียกว่าโดยรวมดีกว่าโดยรวมของความตัวใหญ่แล้วก็สูงที่สุดจริงๆแต่ว่ามันไม่ใช่ถึงขั้นแบบอันดับหนึ่งในโลกนะครับถ้าอันดับหนึ่งเนี่ยที่ไปดูมาคือเออมาทิฟนะครับเป็นทิเบตันมาทิฟนะครับแต่ว่าเกรดเดนเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดซีซัวนะจริงๆอ่ะมันเป็นคลิปสั้นๆท้ายคลิปแต่ผมเอามาตัดให้มันแบบให้มันดูมีอะไรมากขึ้นเป็นคลิปแยกนะผมก็เลยใส่ข้อมูลไม่หมดนะครับมันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำนะว่าเป็นเกรดเดนตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือ ถูกบันทึกลงในสถิติโลกนะครับเป็นเกรดเดนเกรดเดนเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเป็นเกรดเดนที่คนเลี้ยงนะครับที่ชื่อว่านี่ตัวนี้เลยนะฮะที่ชื่อว่าน้องซูดนะฮะน้องซูดนะฮะน้องซูด นี่น้องซูตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัวที่สูงที่สุดแล้วก็ตัวใหญ่ที่สุดของเกรดเดนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสุนัขตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับอันนี้ถือว่าถูกบันทึกลง Guinness World Record เลยนะครับก็เป็นข้อมูลจริงๆนะผมไม่ได้พูดซีซัวนะแต่ว่าข้อมูลในคลิปเนี่ยผมอธิบายสั้นไงมันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่พูดสั้นๆมาเพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยพูดได้ไม่เกินสามสิบวิผมก็เลยทำเป็นคลิปสั้นๆข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งดามงดราม่ากันนะจ๊ะ ก็มันมีจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องราวของน้องซูตัวนี้แต่ว่าผมเอามาทำคลิปแยกเป็นคลิปสั้นอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยก็ติดอันดับหนึ่งในสิบจริงๆนะสำหรับเกรดเดนนะสุนัขตัวที่ใหญ่ที่สุดนะในโลกด้วยนะแต่ว่าติดอันดับน่าจะเป็นอันดับที่แปดน่าจะเป็นอันดับที่แปดนะครับเป็นอันดับที่แปดนะ แต่ถ้าสูงที่สุดเนี่ยก็เรียกว่าติดอันดับหนึ่งในสามแน่นอนนะครับถ้าสูงที่สุดนะแต่ถ้าเอาโดยรวมเนี่ยทั้งความสูงแล้วก็ความใหญ่เนี่ยก็อันดับประมาณอันดับที่แปดนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจใครยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะไม่ใช่เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้ หมาที่ตัวใหญ่ที่สุดตัวสูงที่สุดแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นแมวที่ตัวสูงที่สุดในบ้านของผมนะฮะคือน้องต้นข้าวดูขนาดดูขนาดของโต๊ะดู แล้วน้องน้องก็ดูยื่นอ่ะโอ้โหตัวโคตรยาวนะฮะนี่มันเกรดเด่นชัดๆนะฮะ นี่ น้องต้นข้าวไม่มีอะไรมาอวดแค่นี้นะครับดูทีไรกินตลอดนะฮะก็ช่วงนี้มันยังไม่มีมันยังไม่มีไปไลฟ์สดข้างนอกครับพี่พินโยถ้าผมมาไลฟ์สดพูดคนเดียวมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมผมก็เลยมานั่งกินโชว์นะกินจนคนจะนึกว่าเป็นไลฟ์สดเกี่ยวกับช่องอาหารแล้วนะฮะทุกวันนี้นะฮะก็ฝากเข้าใจกันใหม่นะฮะเป็นเป็นช่องเกี่ยวกับหมาแมวนะฮะแต่ว่ากินอาหารเป็นความหิวส่วนตัวของแอดเฉยๆนะครับโอเคครับก็วันนี้ก็น่าจะแค่นี้ถ้าพูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะขอบคุณพี่พินโยขอบคุณพี่พิมพันธ์ขอบคุณพี่เซนขอบคุณคุณแม่น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามามากๆเลยนะครับขอบคุณทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้ากลับบ้านกันดีๆนะจ๊ะป่งป้ง บ๊ายบาย